เฮ้อเสียงยังนะโอ้ยแม่โอ้ยแม่โอ้ยแม่แม่เป็นยังนะ
โอ้ แม่ตกขนาด
โอ้ยเดี๋ยวอีแม่พลอดกะ
โอ้ อีน้อยก็เอิญดังห้องเขามา
เดี๋ยวน้องห้อง
ดังๆ
1669เจ้าแม่ท่ากำแม่ท่ากำแม่ใจเย็นๆฮัลโหล
โอ้
1669เลยเจ้าช่วยแม่น้องจิมแม่น้องโต๊ะขะไดแม่เดี๋ยวกำเดียว
ย โอ
ได้ยินเสียงละแม่ได้ยินเสียงมาละแม่โอ้ยรถหมอมาละแม่เดี๋ยวกำเดียวใจเย็นๆ
้ย โอ้ยแม่ปวด โอ้
แม่มาละหมอมาละแม่หมอมาหมอมา
ย โอ้
อดเอาแม่
ย
แม่อดเอาน้อยแม่
โอ้ย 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 โอ้ยโอ
แปลกใจดี้ๆแม่
ย โอ
อดเอา
แยกแขนครับ
้ย โอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ
ใจ้ดีๆเด้อแม่เด้อ
ย โอ้ย โอ้
อยากขึ้นรถเลยครับ
ย โอ้ย
แม่
เจ้าเจ้า
เจ้าแม่แปลงใจดีๆถึงโรงพยาบาลละ
เจ้า
แม่เดี๋ยวหมอมาละแม่
เจ้าโอ
อดเอานะแม่อดเอาหน่อยเด้อ
้ ย
เคสอะไรมานะครับ
โอ
เป็นเคสผู้หญิงนะคะ 70 ปีนะคะ
้ย
ประมาณ 30 นาทีก่อนหน้านี้คือลื่นล้มตกบันได
โอ้ ย
แล้วก็มาปวดต้นขาด้านขวาด้าน
โอ้
อ๋อ
บนเนี้ยค่ะ
ย
ครับ
โอ้ย
คุณแม่เจ็บข้างไหนครับ
เจ็บเก้าขาขวาเจ้า
ต้นนี้เลยเนาะข้างนี้เลยนะครับเนาะกดตรงนี้เจ็บไหมเอ่ย
เจ้า เจ็บเจ้า
เจ็บเนาะอ๋อครับสงสัยจะมีกระดูกหักนะครับคุณแม่นะเดี๋ยวหมอขอเอ็กซเรย์ดูหน่อยนะครับเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวสั่งฟิล์ม hip spine นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ลักษณ์นะครับครับผมหมอณัฐนินครับโทรจากโรงพยาบาลสูงเม่นครับเพิ่นมีคนไข้ผู้หญิง70ปีครับหกล้มครับแล้วก็เอาสะโพกกระแทกพื้นฮะตอนนี้ฟิล์ม hip แล้วมันมี fracture neck of femur ครับอาจารย์ โอเคครับผ่าตัดใช่ไหมครับวันนี้ได้ครับเดี๋ยวผมแจ้งคนไข้ให้อีกทีหนึ่งครับ แม่ครับจากผลฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยมันมีข้อกระดูกสะโพกข้างขวาหักนะครับเนาะซึ่งเดี๋ยวจะต้องผ่าตัดนะเดี๋ยวหมอจะส่งไปโรงพยาบาลแพร่นะครับ
อีแม่ต้องผ่าตัดเลยก็เจ้าคุณหมอ
ผ่าตัดเลยครับเพราะว่าข้อดีของมันก็คือคุณแม่จะกลับมาเดินได้เกือบ 100% เลยเนาะและลดภาวะแทรกซ้อนด้วยนะครับแล้วก็ลดอาการปวดได้ด้วยครับถ้างั้นเดี๋ยว
เจ้า
NPO เลยนะครับเนาะแล้วก็ on oxygen cannula ไว้เปิด IV นะครับแลบนี้ขอเป็นแบบ Hip Fast Track เลยนะครับแล้วก็ให้ MO 3 มิลลิกรัม vein stat เลยครับเดี๋ยวหมอจะให้ยาแก้ปวดนะครับคุณแม่นะแล้วก็ช่วงนี้งดน้ำงดข้าวไปก่อนเลยนะครับเนาะ
เจ้า เจ้า
เนี่ย
ค่ะส่งมาเลยค่ะ
แล้วคนไข้ เดี๋ยวญาติอยู่ข้างนอกรอก่อนนะคะค่ะเป็นยังไงมาคะวันนี้
แม่เผลิดขั้นไดตกเจ้า
ค่ะคุณแม่มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
บ่มีเจ้า
เคยแพ้ยาไหม
บ่แพ้เจ้า
ค่ะแล้ว10 กว่าวันมานี้คุณแม่ได้ไปต่างจังหวัดอะไรมาไหมคะ
บ่ได้ไปเจ้า
มีลูกหลานมาจากต่างจังหวัดมีไหม
บ่มีเจ้า
ไม่มีนะคะโอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะตึกกระดูกใช่ไหมคะ ค่ะมี admit คนไข้เคสหนึ่งเป็นผู้หญิง70 ปีนะคะรู้สึกตัวดีค่ะ refer มาจากโรงพยาบาลสูงเม่นนะคะ vital sign stable ไม่มีอาการอื่นร่วม Fast Track hip ของอาจารย์ลักษณ์ consult อาจารย์ลักษณ์มาแล้วรับทราบให้ admit ตึกกระดูกได้เลยค่ะ ค่ะรับขึ้นได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ น้องคะส่งไข้ขึ้นตึกได้เลยค่ะ
ชีพจรปกตินะคะ มีผลเลือดมาจากโรงพยาบาลชุมชนไหมคะ
มีค่ะผลเลือดจากโรงพยาบาลสูงเม่นนะคะหมอผลเลือดปกติดีนะคะแต่ EKG ดูผิดปกติฝากหมอดูด้วยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ ผลเลือดดูปกติดีนะคะ ทีนี้ EKG มีเป็น AF นะคะ คุณป้าเคยเป็นโรคหัวใจอะไรมาก่อนไหมคะ โอเคกราฟคลื่นไฟฟ้าหัวใจมีความผิดปกติเป็นโรคหัวใจเต้นพลิ้วผิดจังหวะนะคะหมอจะขออนุญาตปรึกษาคุณหมอวิสัญญีและคุณหมออายุรกรรมเพื่อให้การผ่าตัดมีความปลอดภัยมากที่สุดนะคะ
ป้างดเข้านอนหน้าไว้ก่อนนะเจ้านะถ้าพ่อผ่าตัดจะได้นี่จะมาเอื้อนหำกำเด้อป้าเด้อเจ้า
ค่ะอาจารย์ขออนุญาตปรึกษาวิสัญญีนะคะเรื่องคนไข้ closed fracture right neck of femur ค่ะอาจารย์ EKG เป็น AF ค่ะปรึกษา med แล้ว med อนุญาตให้ผ่าตัดได้นะคะอาจารย์ขออนุญาตเซตผ่าตัดนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้วิสัญญีแพทย์หมอสาวิกานะคะ ทางวิสัญญีแพทย์ได้ประเมินร่วมกับอายุรกรรมนะคะ สามารถผ่าตัดได้นะคะ เซตผ่าตัดมาได้เลยค่ะ
น้องสันกระดูกหญิงเซตเคสมา hip fast track เนาะเดี๋ยวยายคิดว่าจะใจห้อง7เดี๋ยวเตรียมห้องให้ยายกำเด้อเจ้า ป้าเจเจ้าถึงเวลาผ่าตัดแล้วนะเจ้าทำใจให้สบายนะป้าเนาะค่ะไป
คนไข้คะ การผ่าตัดเรียบร้อยดีนะคะ ตอนนี้อยู่ห้องพักฟื้น หมอได้สั่งยาแก้ปวดไว้ให้แล้วนะคะ ถ้าปวดก็สามารถขอจากพยาบาลได้นะคะ
คุณยายเจ้า ตอนนี้ผ่าตัดครบ8 ชั่วโมงแล้วนะเจ้า ตอนนี้คุณยายปวดในระดับใดเจ้า1 ถึง 10เจ้า
ยายปวดสัก3นี่แหละเจ้า
สัก3เนาะ เดี๋ยวน้องจะพาคุณยายลุกนั่งนะก่อยๆลุกนั่งเนาะ เพื่อเป็นการฟื้นตัวหลังผ่าตัดได้รวดเร็วนะเจ้า
เจ็บปะแม่ ตึงๆลูกตึง
ตึงๆ แต่ยังไหวอยู่เจ๊ก็เจ้า
ไหวเจ้า
ไปต่อนะ
เจ็บจะได้บอกหมอนะ
เจ้า เอาละเจ้า เอาละเจ้า
เอาละนะแต่อีนี่ไหวนะเจ้าเนาะ และในระหว่างนี้นะเจ้าคุณยาย คุณยายฝึกกระดกเท้าขึ้นลง เพื่อเป็นการฟื้นตัวได้เร็วยิ่งขึ้นเนาะเจ้าเนาะ ระหว่างนี้ก็ฝากยายดูแลคุณยายด้วยนะเจ้า จะเป็นจะได้ห้องพยาบาลได้เด้อยายเด้อเจ้า
เจ้า
ยายเจดหวัดดีเจ้า วันนี้เป็นจะได้พ่อง เมาหัวอย่างก็
เมาเจ้าลูกกำลังจะสอนอีแม่กระดกขอ
เจ้า วันนี้น้ำเกลือก็บ่มีแล้วเนาะสายสวนปัสสาวะก็ออกหมดละ ตอนนี้ยายเจดก็พยายามยกขาขึ้นบนๆหน่อยเนาะโอเคกลางน้อยนึง เจ้าตึงเต้าขาก็
ตึงเจ้า
ตึงเนาะมันจะฝึกบริหารกล้ามเนื้อต้นเต้าขาของเขาเนี่ยให้มันแข็งแรงขึ้นเนาะมันจะได้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะเจ้านะโอ้คุณหมอมาพอดีเลยนั่น
คุณยายเจสวัสดีครับ
เจ้าคุณหมอเจ้า
ผ่าตัดเรียบร้อยดีนะครับ คุณยาย ตอนนี้วิงเวียนไหมเวียนหัวไหมลุกนั่งอย่างนี้ ลูกนี้ลุกนั่งแต่เช้าเลยเหรอโอ้ถ้าจะนั้นเดี๋ยวจะจับลุกนั่งยืนเดินแล้วเนาะเดี๋ยวเชิญนักกายภาพบำบัดมาช่วยเนาะป้าเจตเนาะ
ครับยายคุณหมอแจ้งมานะครับนะว่าคุณยายได้ผ่าตัดคอสะโพกเทียมเสร็จครับ ทางขวานี่เนาะครับการที่ใส่คอสะโพกเทียมเนี่ยมันจะมีข้อเสียก็คือว่ามันจะรุดได้ง่ายเพราะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีลุกนั่งวิธีลุกยืนวิธีเดินที่ถูกต้องเพื่อป้องกันไม่ให้คอสะโพกหักนะรุดนะครับ
เจ้า
ครับเหมือนเราเดินปกติยืนปกติเนี่ยครับนะครับวิธีเดินนะครับมี3ขั้นตอนครับ1ไม้เท้าก่อนแล้วก็ขาขวา แล้วก็ขาซ้าย ไม้เท้า ขาขวา ขาซ้าย ไม้เท้า ขาขวา ขาซ้าย
เจ็บน้อยๆเจ้า
ลงน้ำหนักได้เต็มที่เลยนะครับ วิธีเดินชิดไม้เท้าลงไปครับมันจะหงายหลัง นะครับนะ
สวัสดีเจ้าคุณยายนี่เป็นพยาบาลเยี่ยมบ้านนะเจ้าเนาะดีใจตัวเนาะมันถูกก็จะได้กลับแล้วเนาะ เจ้าแต่เขาก็ยังจะไปติดตามเยี่ยมที่บ้านอยู่นะเจ้าเนาะแล้วเขาจะไปอยู่เรื่อยๆนะเจ้าเนาะจนครบ1 ปีเนาะเราจะไปดูว่ายายนี่เดินได้เหมือนปกติอย่างก่อนนะเจ้าเนาะแล้วก็จะไปดูสิ่งแวดล้อมนะเจ้าเนาะว่าจุดไหนอย่างมันเสี่ยงไอ้นะว่าจะเกิดอุบัติเหตุหักซ้ำนะเจ้าเนาะถ้าคุณยายหักซ้ำนี่อาจจะมีโอกาสเป็นคนไข้ติดเตียงได้เนอะที่เป็นลูกนะเจ้าเนาะต้องดูแลใกล้ชิดหน่อยนะเจ้าเนาะ
ขอบคุณเจ้า
ดีใจตัวนักๆนะ อ่ะรถเข็นมาค่อยๆเทียบ
อ่ะ ค่อยๆ นั่ง ค่อยๆ นั่ง เดี๋ยวเท้าวางตรงนี้เนาะ
คุณหมอเจ้า ขอบคุณนะเจ้า
อ๋อ เจ้า
หายแล้ว ได้เมือบ้านละ
เจ้า
ก็ฝากขอบคุณคุณหมอตี้ผ่าตัดเด้อ
เจ้า ยินดีจัดหนักเจ้า
เจ้า ขอบคุณเจ้า
เจ้า
ไป เมือบ้านเฮา